อุชมันเป็นเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ของอารยธรรมมายาสมัยคลาสสิก ตั้งอยู่ในภูมิภาครัฐ ยูกาตัน ประเทศเม็กซิโก ถือเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของอารยธรรมมายาร่วมกับปาเลงเก ซิเซนีซา และกาลักมุนในประเทศเม็กซิโก และถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองมายาที่เป็นตัวแทนรูปแบบของสถาปัตยกรรมภูมิภาคที่โดดเด่นที่สุด ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนอุสมันเป็นแหล่งมรดกโลกเนื่องจากความสำคัญดังกล่าว อุสมันตั้งอยู่ห่างจากเมริดา เมืองหลวงของรัฐยูกาตันไปทางทิศใต้ หกสิบสอง กิโลเมตร อาคารต่างๆของเมืองนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของขนาดและการตกแต่ง มีการตัดถนนโบราณที่เรียกว่าซักเบ้เชื่อมต่อระหว่างอาคารต่างๆ และไปยังเมืองอื่นในภูมิภาค เช่นซิเซนิซาในเม็กซิโก และซูนันตูนิส ในเบลิส กาลักมุนเป็นแหล่งโบราณคดีอารยธรรมมายาแห่งหนึ่งในรัฐกัมเปเช ประเทศเม็กซิโก ตั้งลึกเข้าไปในป่าดิบของภูมิภาคแอ่งเปเตน ห่างจากชายแดนประเทศกัวเตมาลาราว สามสิบห้า กิโลเมตร กาลักมุนเป็นหนึ่งในนครโบราณที่ใหญ่ที่สุดและเคยมีอำนาจมากที่สุด เท่าที่พบในลุ่มอารยธรรมมายา กาลักมุนเป็นศูนย์กลางทางการเมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอาณาจักรแห่งงู อาณาจักรแห่งงูนี้มีอำนาจในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของสมัยคลาสสิก และได้ปกครองพื้นที่กว้างใหญ่ มีการใช้ตราสัญลักษณ์รูปงูเป็นเสมือนหลักกระจายทั่วอาณาเขต ซึ่งคาดการณ์กันว่าสมัยนั้นเมืองกาลักมุนมีประชากรประมาณ ห้าหมื่น คน และปกครองท้องที่ต่างๆภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน โดยมีคู่แข่งสำคัญก็คือเมืองตีกัน ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ มีโครงสร้างโบราณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โครงสร้างที่ได้รับการพิสูจน์และการระบุ ตำแหน่งที่กาลักมุน โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจำนวนนั้นก็คือพีระมิด พีระมิดหมายเลขสองมีความสูงมากกว่า สี่สิบห้า เมตร เป็นหนึ่งในพีระมิดมายาที่สูงที่สุด มีสุสานอยู่สี่สุสานภายในพีระมิดนั้น พีระมิดที่กาลักมุนได้รับการเพิ่มเติมด้วยการสร้างทับตัววิหารที่มีอยู่ก่อนแล้ว เช่นเดียวกับวิหารหรือพีระมิดหลายแห่งในโซนอเมริกา กาลักมุนได้รับการค้นพบใน ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยไซรัส แอลลันเดล นักชีววิทยาที่กำลังวิจัยเกี่ยวกับการนำยางละมุดจากอเมริกากลางมาทำหมากฝรั่ง เขาได้รายงานการค้นพบไปยัง ซิลเวนัส จีมอรี นักอารยธรรมมายาจากสถาบันคาร์เนกีที่ซิเซนีซาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งก็เริ่มมีการสำรวจค้นคว้าและหยุดชะงักลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และบรรดานักโบราณคดีไม่ได้กลับมายังแหล่งอารยธรรมดังกล่าวอีกเลย จนกระทั่งอีก ห้าสิบ ปีต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อวิลเลียม เจ โฟแลน ดำเนินโครงการการขุดค้นที่กาลักมุนจนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในนามของมหาวิทยาลัยอิสระแห่งกัมเปเซ ในปัจจุบันแหล่งโบราณคดีแห่งนี้รวมอยู่ในโครงการขนาดใหญ่ของสถาบันมนุษยวิทยาประวัติศาสตร์แห่งชาติเม็กซิโก